ท่านผู้ชมมาดูปลาช่อน โอ้โห ปลาช่อนครับ ปลาช่อนใหญ่ครับท่านผู้ชม โอ้โห ดูปลาช่อนกับปลานิลใหญ่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ น้ำกระเพื่อมเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม เราให้อาหารปลานะครับ ถึงเมื่อเช้านี้นะครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ นี่ อุ้ย ช่อนใหญ่ โอ้โห ดุกใหญ่ ช่อนใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาฉมวกมาครับท่านผู้ชม เอาฉมวกมา เดี๋ยวเราไปดูการเคลื่อนที่ของปลาบึกนะครับ ต้องถือโทรศัพท์ให้ดีครับ นี่สะพานไม้ไผ่เราลงไปนะครับ นี่นะครับ ปลาเยอะนะครับท่านผู้ชม นี่ปลาเยอะ เดี๋ยววันนี้เราจะจับปลาให้ดูครับ วันนี้เมนูพิเศษมีแล้วครับ ทอดปลาลาบครับ สระนี้นี่เป็นสระปลาบึกอยู่ครับท่านผู้ชม ปลานิลลอยตัวขึ้นมา น้ำขุ่นเลยครับ กบก็มีนะครับ เสียงกบคงได้ยินอยู่นะครับ นู่นๆ ครับ ปลานิลลอยตัวขึ้นมา เดี๋ยวสักครู่หนึ่งมันจะเคลื่อนที่นะครับ ปลาบึก เพราะมันออกมาหากินครับ มันมีคน เมื่อมีคนหรือว่าอะไรมากวน มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ นี่ครับ ปลาบึกเลี้ยงไว้ครับ เลี้ยงไว้ดูเล่นครับ นู่น ปลานิลอยู่ทางนี้ครับ มาดูปลานิลทางนี้ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ เลยนะครับ ตอนปลาบึกเคลื่อน เสียงกบครับ เสียงกบ ศาลาครับ ศาลานั่งพัก